สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนดินให้กับต้นหอมเลยนะคะ ที่เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วว่า เมื่อเราเอาปุ๋ยคอกสด ที่ยังไม่ได้หมักมาใส่ใต้ก้นกระถางนะคะทำให้ดินร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นหอมที่เราปลูกลงไป ไม่เจริญเติบโตสักทีหรือโตโตช้ามากค่ะ เพราะว่าจากทีแรกที่เราปลูกลงไปนะคะ ต้นเขาเท่าไม้จิ้มฟัน อันนี้อ้วนขึ้นมาตีดเดียวค่ะ แล้วใบเขาก็จะสั้นๆสั้นๆนะคะ เขาไม่พุ่งเหมือนที่เราเอาดินธรรมดาทั่วไปปลูกนะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาเปลี่ยนดินค่ะ หลังจากเรารู้ปัญหาแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนดินแล้ว ต้นที่เราเคยเสียบลงไปเนี่ยต้นเขาเล็กๆเล็กๆทีแรกเขาตอนนี้คือเหมือนกับหัวเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ ทั้งๆที่ปกติแล้วต้นหอมเลยเขาจะไม่ลงหัวไม่มีหัว แต่พอเราใส่ปุ๋ยคอกลงไปลองแบบนี้ นอกจากเขาจะไม่โตแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเขา เก็บสะสมอาหารไว้ที่หัวข้างล่างเขาเฉยเลยค่ะ เหมือนมีหัวเล็กๆนิดนึงนะคะ เล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วใบเขาก็จะสั้นๆ ทีนี้เราก็จะพามาเปลี่ยนดินนะคะ โดยการ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นหอมออกมาจากกระถางก่อนนะคะ แล้วเราก็จะคว่ำดิน อันนี้ทำให้ดูเลยนะคะว่าเปลี่ยนดินเสร็จแล้วเราจะแยกขยายไปเลยในคราวเดียวกันทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราปลูกแล้วเราลองก้นด้วยปุ๋ยคอกที่ไม่ได้หมักทำให้ดินเขาร้อน รากเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สั้นๆ ปกติรากเขาจะเยอะมาก รากฝอยจะเยอะมาก แล้วเขาก็จะไม่มีหัวนะคะ อันนี้พอเราลองปุ๋ยข้างล่างมันก็กลายเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็ไม่โตนะคะ ก็จะสั้นๆอย่างนี้ค่ะ เตี้ยๆสั้นๆนะคะ แล้วต้นเขาก็ไม่ใหญ่สักทีค่ะ จากทีแรกจะว่าไม่ใหญ่ก็นิดนึงค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดียว เพราะทีแรกเท่าไม้จิ้มฟัน อันนี้ใหญ่กว่าไม้จิ้มฟันนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นแยกแบบนี้ เหมือนกับเขาพยายามจะโตแหละค่ะ แต่ว่ามันโตไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารากเขาไปไม่ไหวนะคะ คงจะร้อนมากค่ะข้างล่าง เราก็จะถอนออกมาก่อนนะคะ ดูสิคะ จากหอมเลยนะคะ เกือบจะเหมือนหอมแบ่งไปแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าเขามีหัวแบบนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าปลูกผิดวิธีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ไม่โตไม่พุ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนกันแทบจะหมดค่ะ แล้วเราก็คว่ำดิน ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ เป็นขี้วัวนี่ยังรู้สึกอุ่นๆเลยนะคะเนี่ย เป็นขี้วัวสดที่เราใส่ลงไปไม่ได้เราไม่ได้หมักก่อนนะคะเราใส่ลงไปเลยรองก้นเมื่อเอาฟางใส่ลงไปแล้วก็เอาปุ๋ยคอก ที่ไม่ได้หมักใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยดินที่เราผสมปุ๋ยคอกอีกทีนึงแล้วก็ผสมแกลบลงไปด้วยค่ะทีนี้เวลาแก้เราก็จะคว่ำออกแบบนี้ ทั้งสองกระถางนะคะจะทำเหมือนกันนี่เราขุดมาเลยก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ ขุดง่ายมากเลยค่ะเพราะว่ารากเขาไม่เดินนะคะ รากเขาเป็นกระจุกอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติจะต้องใช้มีดนะคะแซะเพราะว่ารากเขาลึกมากแล้วก็เขาจะเดินรอบกระถางเลยค่ะ แต่อันนี้รากไม่ไปแล้วดูสิคะ เหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่เราก็จะคว่ำเห็นไหมคะ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลองปุ๋ยเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะปุ๋ยอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วข้างบนก็เป็นนี้นี่ก็อุ่นๆเหมือนกันค่ะ เขาคงร้อนนะคะ พอเราออกมาแล้วทีนี้เราก็จะใช้หน้าดินทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นหน้าดินทั่วไปนะคะ ที่เราเอามาจากตามท้องนานะคะ แล้วเราก็จะผสมปุ๋ยตรงนี้ ลงไป สักหน่อยนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้เขา มีการระบายน้ำได้ดีแล้วก็มีสารอาหารบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า ปลูกอย่างนี้ปลูกได้เลยโดยที่ไม่ต้องตัดใบนะคะเพราะว่า เขาไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องผ่านการขนส่งไม่ต้องใส่กล่องไม่ต้องอะไรเราก็ปลูกอย่างนี้เลยค่ะปลูกสดๆอย่างนี้เลยเขาจะโตเร็วนะคะถ้าเกิดใคร ได้ปลูกแล้วแล้วมีต้นที่เขาแตกกออย่างนี้เวลาปลูกเราก็ไม่ต้องตัดใบก็ได้ค่ะ ตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะมีบางคนสงสัยว่าตัดหรือไม่ตัดดี สำหรับเราแล้วก็คือถ้าเกิดต้องผ่านการขนส่งก็คือตัดใบดีกว่าแต่ ถ้า เราถอนเดี๋ยวนี้แล้วก็ปลูกอย่างนี้ก็ไม่ตัดใบดีกว่าค่ะ เราก็ผสมแบบนี้ คลุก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 ผสมไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ รอบที่ผ่านมาที่เราเอาปุ๋ยคอกรองข้างล่างก็ น่าจะมีหลายกระถางอยู่นะคะน่าจะประมาณยี่สิบกว่ากระถางค่ะ เอาไปฝากยายด้วยจำนวนหนึ่งแล้วก็ปลูกเองด้วยจำนวนหนึ่งปรากฏว่าผลเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองที่นะคะเพราะว่าใช้ดินเหมือนกันนะคะ ต้นก็เตี้ยๆป้อมๆแบบนี้แหละค่ะ ที่ว่า เปลี่ยนดินแล้วทำการขยายไปเลยพร้อมกันก็คือพอใส่ดินเสร็จปุ๊บ ต้นที่เขาติดติดกันอย่างนี้เราสามารถแยกออกมาได้เลยค่ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะมันมาใหญ่ที่หัวแล้วอย่างนี้ไม่ต้องให้เขาแย่งอาหารกันนะคะเราสามารถแยกปักอย่างนี้ได้เลยค่ะ รากถ้ามันยาวเกินเราก็สามารถเด็ดออกได้นะคะ เราก็จะปลูกลงไปแบบนี้เลยค่ะ กระถางหนึ่งเราก็จะปลูกไว้ประมาณสี่ต้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเขาอยู่เป็น สองต้นแบบนี้ยังไม่แยกออกจากกันโดยเด็ดขาดแบบนี้นะคะให้เราใส่ลงไปเป็นหนึ่งต้นนะคะเป็นกระจุกเดียวแต่ถ้าเกิดเขาแยกแยกไปแล้วอย่างนั้นแยกต้นไข่ต้นมันไปแล้วเราก็ใส่เป็นต้นหนึ่งได้ค่ะเพราะว่าปลูกอย่างนี้ได้เพราะว่ามันไม่หักนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นต้นเล็กๆเข้าไม้จิ้มฟันแล้วเขาสูงๆนะคะสูงๆยาวๆและเล็กๆนะคะอันนั้นต้องปักทิ้งสองสามต้นนะคะ เพื่อที่ให้เขาพยุงกันค่ะแต่อันนี้คือหัวเขาแบบว่ามันเหมือนจะหัวใหญ่แล้วนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราลองดูต่อไปค่ะจริงๆแล้วอันนี้ก็คือหอมเลยนะคะไม่ใช่ต้นหอมแบ่งนะคะเป็นต้นหอมเลยเหมือนกัน เดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง ไม่ต้องไม่น่าจะถึงเดือนนะคะน่าจะประมาณสัก สองอาทิตย์ก็น่าจะยืดแล้วค่ะสองอาทิตย์ต้นก็น่าจะยืดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เท่ากับว่าเราก็จะได้ต้นหอมเลยเพิ่มจำนวนต้นไปอีกนะคะเนี่ยอย่างอันนี้สี่ต้น แบบนี้นะคะ เราก็ดึงได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นหัวใครหัวมันแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เป็นหัวใครหัวมันไปแล้ว เราสามารถดึงอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดึงรากออกให้สั้นลง ปลูกอย่างนี้ได้เลยนะคะ โอ้โหน่ารักไหมคะเล็กๆป้อมๆ <laughs> แต่ไม่ดีอะค่ะ มันไม่โตนะคะเพราะปกติต้นหอมเลยมันจะต้องสูงใหญ่นะคะต้นยาวๆนะคะแต่อันนี้มันเหมือนหอมอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เมื่อมันไม่สมบูรณ์นะคะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราแก้ แก้แล้วนะคะ เปลี่ยนดินแล้วก็ คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะคะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนดินให้ดูค่ะว่าวิธีเปลี่ยนอย่างนี้เปลี่ยนเสร็จหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ทำการขยายไปด้วยเลยในตัวค่ะ แยกออกมาสองกระถางแต่ปลูกได้เพิ่มอีกนะคะเนี่ย นี่ก็ได้อีกค่ะ เหลือหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองต้นเลยนะคะปลูกเพิ่มได้อีกสองกระถางเลยค่ะ อันไหนที่เป็นใบเหลืองๆใบเหลืองๆแบบนี้ให้เราเก็บออกเลยนะคะตอนที่เราปลูก เนี่ยค่ะ ดึงออกไปเลยค่ะให้เหลือแต่ส่วนที่สีเป็นสีเขียวนะคะ ก็ปลูกลงไป แค่นี้เองค่ะตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงนะคะซึ่งข้างนอกแดดจัดมากค่ะดังนั้นเราปลูกช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเราก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าเราจะยังไม่เอาออกแดดนะคะเพราะว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเขาจะเหี่ยวไหมเราก็ตั้งในร่มก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยเอาออกไปยกวางไว้กลางแจ้งนะคะเพราะอันนี้เราปลูกตอนบ่ายค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนดินและแยกขยายไปพร้อมในตัวให้ดูไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ